สูงลิบ ถ้อย นี่ครับกระเป๋าถ้อยห้อยไปนี่ <laughs> เซียนหมู เซียนหมูคอย <laughs> เดี๋ยวรอเซียนขวดครับ กำลังตาม นี่ผึ้งอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง นี่รังผึ้งข้างหน้าดำๆ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง กับพรานนุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นของใหญ่เลยครับพี่น้อง พอดีมาก็เซียนหมู <laughs> มาดูของใหญ่ครับพี่น้อง เห็นไปนานแล้วแหละครับ พอดีไม่มีโอกาสมาดูสักที พอดีจนขาดได้จนงานครับ อาจจะย้อนแสงครับ นี่ ย้อนแสงอยู่ เนี่ย ดำๆตรงนี้นี่ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันด้านบนครับผม เพราะว่ามันซูมให้พี่น้องดูไม่ได้ครับ กล้องมันเสีย โทรศัพท์กล้องมันเสีย อาจจะย้อนแสง แต่ว่าต้องตีถอยขึ้นไปก่อนแหละครับ ตีถอยขึ้นไปนี่ ขึ้นไปตามกิ่งหน่อยขึ้นไปนู่น เราค่อยไปขึ้นกิ่งบนกิ่งนู่นขึ้นไปหาผึ้ง โอเค ไปพี่น้อง เจอกันด้านบนครับผม ครบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวตีถอยนี่ขึ้นไปเลย โอเค ไป เจอกันด้านบนครับพี่น้อง สักครู่ ครับพี่น้อง ตีถอยมาได้ครึ่งทางแล้ว สูงลิบ ถ้อย นี่ครับ กระเป๋าถ้อยห้อยไปนี่ <laughs> เซียนหมู เซียนหมูคอย <laughs> เดี๋ยวรอเซียนขวดครับ กำลังตาม นี่ผึ้งอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง นี่รังผึ้งข้างหน้าดำๆ ไป ได้อีกสักครู่แล้วครับ อันนี้ก็ที่ต้องใช้ฝีมือแหละนี่ ปีนขึ้นไปนี่ ปีนขึ้นไปนี่ แล้วก็ไปนู่น กิ่งนู่น แล้วก็ไปหาผึ้ง โอเค ไป สักครู่ มาถึงรังผึ้งแล้วพี่น้องนี่ ใจ หัวหนามแจ่มเลยพี่น้อง แต่ว่าหัวหนามอยู่นู่น เดี๋ยวที่ต้องขึ้นข้างบนแหละ ไปปาดหัวหนาม โอเค ไป เดี๋ยวเจอกันครับ สักครู่ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่ครับพี่น้อง โอเค สวย ถุงหมดพอดีครับพี่น้องเหลือสองลูก เหลือสองลูก เกือบจะสุดยือเลยครับพี่น้อง ต้องประคองตัว เกสร ใหญ่ๆ บิ๊ก น้ำขอลังขอครับ โอ้ สุดยือครับพี่น้อง หัวหน้า ใหญ่เต็มถุง โอ้โหพี่น้องเลย ก่อนนี้ โอ้โห น่าจะไม่ตามก็6-7 โลอ่ะ พี่น้อง สุดยอดจริง ใส่ถุงยางต่างหากล่ะจะได้โยงลงพี่น้อง นี่ โอเค เดี๋ยว ลังก็ขอครับพี่น้องลัง หนึ่งแผ่น ขาวๆสวยงามเลย อู้สองแผ่น ใส่ถุง ก่อนเกสร ช้ำๆ ไอ้กลางครับพี่น้องแล้วก็จะได้โยงลง โอเค เชือกมัด แล้วก็โยง ถึงพื้นเรียบร้อยพี่น้อง ไปโอเค ลงครับผม ลง ออกอันนั้นรังวะ รังมันอ่อนมันทำไมรังมันอ่อนวะ
นี
พี่น้องมาถึงพื้นแล้วอันนี้หัวหนามดูก่อนหัวหนามพี่น้องเลย
่
คักคัก
อุ้ยเดี๋ยวแตก
แต่ก็ พี่น้องเลย มามีประมาณ6-7อ่ะ
เดี๋ยว ถุงไม่ค่อยดีครับ
ทุ่งไม่ค่อยดี
ถุงไม่ค่อยดี
นั่นนี่แต่มันจะหมุนอุยอยู่ รังมันอ่อนเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันครับพี่น้องกับบ้านโอเคไป เซียนหมู
โอเคครับ
โอเค ไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนะครับผมกับทีมงานโอเค สวยงามสวัสดีครับ ไป
สะพาย
กลับบ้าน
สะพายเหรอ
มา
ถ่ายทอดสดไหม
จัดไป ปัง
ชิวๆครับวันนี้
ชิว
5 โลกว่าครับ
5 กิโล
พอดีเลย
นิดๆตี5 โลพอดีพี่น้องวันนี้ โอเค
ครับ
โอ้สวยงามเลย
เฮ้ยถ่ายแล้ว
โอ้โหแก้วเลย วันนี้เซียนหมูจัดเอง
หลัง
ลังเดี๋ยวแบ่งกันครับ ตัวอ่อน มันร้อนครับ อากาศมันร้อนมันก็เลยเละ เออถุงเด้อติดนี่นะเด้อ ติดเอติดขี้ดิน
แต่มันกรึบๆดีกว่า
เอาละสวยนี่พี่น้อง รังไม่ใหญ่ครับพี่น้องเพราะว่ามัน ลมมันผัดรังมันขาดที่นี่ มันทำรังขึ้นมาใหม่ แต่ว่าหัวน้ำ
ของแท้
แจ่มเลยโอ้สุดยอด
ของแท้
นี่ไปโอเค สวยงาม